พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง คณิตศาสตร์ เล่มสอง
การเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย
มาดูการเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย กันนะครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ สามสิบห้า กับ ยี่สิบแปด เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ สามสิบ มากกว่า สองสิบ แสดงว่า สามสิบห้า มากกว่า ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด กับ สามสิบสอง เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ สองสิบ น้อยกว่า สามสิบ แสดงว่า ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบสอง นะครับ สามสิบห้า กับ สามสิบสอง เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบ มีเลขโดดในหลักสิบเท่ากันคือ สามสิบ เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วย สอง น้อยกว่า ห้า แสดงว่า สามสิบสอง น้อยกว่า สามสิบห้า นั่นเองนะครับ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบห้า เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะครับ สามสิบห้า สามสิบสอง ยี่สิบแปด เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะครับ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ ดูหลักสิบกันก่อนนะครับ สามสิบ มากกว่า สองสิบ แสดงว่า สามสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบสี่ นะครับ เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ สามสิบสี่ มากกว่า ยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ สามสิบสาม สี่สิบเอ็ด ดูหลักสิบกันก่อนนะครับ สามสิบ น้อยกว่า สี่สิบ แสดงว่า สามสิบสาม น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ สามสิบสาม น้อยกว่า สี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสอง ดูที่หลักสิบกันก่อนนะครับ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ จะเห็นว่าเท่ากัน ดังนั้นไปดูอีกหลักหนึ่งคือหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ
สาม มากกว่าสอง
แสดงว่า สี่สิบสาม มากกว่า สี่สิบสอง นั่นเองนะครับ เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ สี่สิบสาม มากกว่า สี่สิบสอง แบบนี้นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนสองหลักให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบก่อน ถ้าค่าของเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน จึงเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักหน่วยนะครับ